จ้ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องของเรานะจ๊ะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ นะจ๊ะก็ หลายๆท่านที่ได้สดับรับฟัง ทางช่องของเรานะจ๊ะ ก็ได้เกิดความรู้ความเข้าใจนะเกิด ความรู้คือตัวญาณ ญาณอย่างรู้นะญาณอย่างรู้ในหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาคือตัวรู้ตัวญาณนะเหมือนเราส่งสัญญาณไงเหมือนเราส่งสัญญาณ โทรศัพท์ถ้ามันมีถ้ามันไม่มีสัญญาณอย่างเงี้ยโทรศัพท์ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้ไง นั่นแหละคือตัวรับรู้ตัวญาณคือตัวรับรู้การที่เราจะสามารถรับรู้อะไรได้เราก็ต้อง ใช้สัมผัสทั้งห้าใช่ไหมหูตาจมูกลิ้นกายสัมผัสนะนะ เอาจิตจิตสัมผัสอะไรเงี้ย ทีนี้ ถ้าเราไปนั่งหลับตา เราไปนั่งหลับตาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เกิดญาณเพราะว่าญาณมันต้องใช้หูตาจมูกใช่ไหมนั่นแหละเราจะไปนั่งหลับตาเราจะไม่เกิดความรู้ นะ เหมือนเราโทรศัพท์ติดต่อกันนะเราต้องใช้เสียงใช่ไหม ใช้เสียงใช้ตาดูรูปดูภาพดูอะไรต่างๆไงมันจึงเกิดความรู้เกิดญาณอย่างรู้ได้เพราะฉะนั้น คำว่าญาณอย่างรู้ในหลัก ศาสนาก็เช่นเดียวกัน ต้อง มีมีหู มีหูมีตานี่ไว้สัมผัสดู ดูพระพุทธเจ้าสอนว่ามันไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆนั้นมันไม่เที่ยงก็ต้องมันไม่เที่ยงจริงหรือเราก็ใช้หูตาจมูกลิ้นกายสัมผัสเราสัมผัสดูจะรู้ว่ามันไม่เที่ยงมันมีมันมีมีอยู่นะคงอยู่แล้วก็ดับไปคงอยู่แล้วก็ดับไปคำว่าไม่เที่ยงเนี่ยหมายถึงว่ามันไม่จริง มันไม่จริงคือมันไม่ใช่ของเรา นะมันเป็นของโลกมันไม่ใช่ของเราไงมันมันเป็นสิ่งสิ่งที่ที่มีทั้งของดีของเสียของสกปรกโสโครกไงในร่างกายของเราที่พระศาสดาให้เราเรียนรู้เมื่อเรารู้แล้วนั้น พระศาสดาจึงไม่ให้เราไปยึดไง ไม่ให้เราไปยึดไม่ให้เราไป ว่าเป็นของเราออกกฎหมายมาบังคับว่าอันนี้ของตูอันนี้ของเราอันนี้ของตูอันนี้ของมึงอะไรเงี้ย ไม่ไม่ให้ไปยึดอย่างนั้นไงเพราะยังมันไม่ใช่ของเรา เนี่ยพระศาสดารู้แล้วเนี่ย เมื่อเกิดญาณอย่างรู้แล้วก็คือให้เราวาง ไม่ใช่ไม่ใช่รู้แล้วไปยึด รู้แล้วว่าอ๋อมันไม่เที่ยงแต่ฉันก็กอบโกยกอบโกยกอบโกยไงที่ที่พระพุทธเจ้าอธิบายให้เรารู้น่ะ รู้ว่ามันเป็นของสกปรกแล้วเกิดมาเกิดมาเราก็อยู่ในสิ่งโสโครกในร่างกายของเราเรียกว่าอสุภะในร่างกายที่เราเห็นนั่นไงนั่นแหละทีนี้ รู้แล้วน่ะ ตัวนี้เนี่ยมันมันมันมาอยู่ได้มันมีทั้งของดีของเน่าของสกปรกโสโครกเหมือนเหมือนในโลกของเรามันจะมีทั้งคนดีและคนชั่วเพราะฉะนั้นในโลกของเรากายของเรานี่ก็เหมือนโลกอ่ะเป็นเป็นองค์ประกอบของโลกเป็นส่วนหนึ่งของโลกก็ต้องมีทั้งของเน่า ของสกปรกโสโครกอยู่ในร่างกายของเราทีนี้ถ้าร่างกายนี้มันไม่สมดุลระหว่างของดีกับของเสียเงี้ยมันก็จะทำให้เราเจ็บป่วย เจ็บป่วยทุกข์ทรมานไงมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานถ้าเราไป ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์ทรมานเนี่ยเราพระพุทธเจ้าจึงให้เราเนี่ย ถือธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์มันจะไม่เดือดร้อนมันจะไม่ทรมานเพราะธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นธรรมหลุดโลกธรรมนิพพาน ตัวนี้มันจะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์เลย นะเราจะไม่ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่ลำบากยากจนทุกอย่างจะอยู่ในสภาวะปกติตายไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาเกิดอีกไง กลับมารับกรรมรับเวรอีกไงธรรมะของพระเจ้าคือให้เรานั้นไม่สร้างกรรมสร้างเวรแล้วก็รู้จักแบ่งปันให้ทานช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นตัวนี้เนี่ยจึงจะทำให้เราหมดกรรมหมดเวรได้ หนึ่งไม่สร้างบาปสอง สองเราเสียสละ คืนบุญคืนคุณให้แก่โลกเพราะเราอยู่ในโลกเราต้องต้อง ต้องกินต้องอยู่ต้องทานต้องอาศัยโลกใช่ไหมเราอยู่ได้ถ้าเราไม่ไม่กินไม่ทานเราก็จะทุกข์ทรมานใช่ไหมพอเรากินแล้วเราก็จะได้ปัญญาหรือสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนั่นก็คือธาตุของเราสมบูรณ์เราก็จะไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยไงนะถ้ามันสมบูรณ์ใช่ไหมธาตุก็เอาไปบำรุงธาตุธาตุบำรุงธาตุธาตุบำรุงธาตุอยู่อย่างนี้ร่ำไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เจ็บเราก็จะไม่ป่วยเราก็จะไม่ทุกข์ทรมาน แล้วจึงต้องเราจึงต้องขอบคุณไงต้องขอบคุณธาตุตอบแทนบุญคุณให้ธาตุเขาการตอบแทนบุญคุณให้ธาตุเขานี่แหละคือการให้ทานให้ทานกับธาตุอื่นไงธาตุอื่นคือคนอื่นไง คนอื่นธาตุทั้งสี่มันไปรวมอยู่กับคนหมดแล้วไงถ้าเราอยากจะชดเชยธาตุทั้งสี่ให้สมบูรณ์เราไม่ต้องไปเออไปกราบน้ำไปว่ายน้ำว่ายแม่น้ำคงคาไปไหว้อันลอยกระทงลอยกระทงอะไรเราเราตอบแทนบุญดินน้ำลมไฟอยู่ในร่างกายของคนครบบริบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราอนุเคราะห์เกื้อกูลกันไง เพื่อตอบแทนบุญคุณของโลกไงที่ที่เราได้มา มาอยู่มาอาศัยมากินมาทานมาเสวยเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากจะหมดบุญหมดคุณเราจะได้ไม่ต้องกลับมาใช้บุญใช้คุณอีก กรรมเวรเราไม่สร้างแต่เราต้องมาใช้บุญใช้ใช้คุณเขาเพราะว่าเราเสพเขาไงเรากินโลกไง นะเรากินธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงให้ตอบแทนบุญคุณโลกโดยการ ตอบแทนมนุษย์ไง ตอบแทนมนุษย์ช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์ตรงนี้เราจึงจะหมดเราจึงจะหมดหมด หมดหนี้ไงหมดหนี้กรรม ที่เราได้ ได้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 กินได้เสวยได้อยู่ได้ตอบแทนบุญคุณของทางธาตุทั้งสี่ได้ไงถึงถึงจะหมดได้แต่ถ้าเราไปทานอ่าไปทานให้กับไปก่อสร้างวัดก่อสร้างวัตถุสร้างพระพุทธรูปคือไปสร้างโลกขึ้นมาแล้วไปปั้นโลกขึ้นมานั่นเป็นโลกนะเพราะโลกมันเป็นหินเป็นดินเป็นทรายไงไปปั้นขึ้นมาแล้วก็มายึดไง พอมายึดแล้วทีนี้บางท่านก็ปั้นขึ้นมาหากำไรมาค้ามาขายไงก็เลยติดโลกไงเขาโลภไงตัวโลภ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 โลภโกรธหลงไงทีนี้ถ้าใครมาว่าก็โกรธไงก็โกรธยึดแล้วเพราะว่าโกรธไงก็โกรธเครียดแค้นชิงชังเขาไงเพราะตัวเอง เพราะตัวเองนั้นได้ผลิตวัตถุเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อค้ากำไรไงมันไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าไงธรรมะของพระเจ้านี่คือวาง ให้ทานไปวัดไปวาไปทำบุญให้ทานอย่าไปขอสิ่งตอบแทนไง อย่าไปขอตะกรุดโทนขอเหรียญโน่นเหรียญนี่องค์นั่นองค์นี่มาห้อยคอห้อยแขนห้อยขานี่มันเป็นมันเป็นพระโซ่ไงมันเป็นห่วงมันเป็นโซ่ผูกจิตผูกใจผูก เป็นพันธะไงพันธะผูกเราไว้ไงผูกมัดเราไว้ไงเราต้อง เราต้องโละออกไงโละออกโละออกจากตัวเราไง อ่า มันเป็นมันเป็นพันธะ เครื่องร้อยรัดดวงใจของเราเราก็เอามาร้อยมารัดไว้ไงคนขายก็ขายเอาขายเอาขายเอาร่ำรวยร่ำรวยไงมันจึงมันจึงทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะเราไปยึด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 ฝ่ายหนึ่งก็โกยโกยโกยฝ่ายหนึ่งก็ยึดยึดยึดโกยโกยโกยขายเอาขายวนเวียนอย่างนี้ไง มันก็เลยไม่เจริญเพราะว่า มันไม่ได้อาศัยอ่ะ มันไม่ได้อาศัย เอ่อทำในสิ่งที่มนุษย์อาศัยได้ซื้อรถซื้อลาซื้อบ้าน ช่องห้องหอที่อยู่อาศัยการกินงานอยู่อย่างเงี้ยนี่เป็นการ เป็นการมีประโยชน์ไง ถ้าถ้าจะสร้างอะไรช่วยอะไรก็ช่วยคนสร้างขึ้นมาให้คนได้อาศัยไงนั่นจึงจะเป็นการละการวางการขายการตอบแทนบุญคุณของของโลกเขาไงของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟก็ได้ไงคือสร้างสร้างบ้านอะไรสร้างถนนหนทางสร้างที่พักอาศัยให้คนได้พักได้อาศัยได้สงบร่มเย็นไงนี่คือการตอบแทนบุญคุณของโลกเราจึงจะหมดกรรมหมดเวรเราจึงจะหลุด ไม่ได้กลับมาเกิดรับใช้กรรมใช้เวรอีกไง อย่างเงี้ยธรรมะของพระเจ้าเป็นอย่างเงี้ยทีนี้ คนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขคนก็จะไม่ลบลาฆ่ารันฟันแทงกันไงแต่ถ้าหากว่าเราไปสร้างวัตถุสร้างพระพุทธรูปสร้างโน่นนี่คนลบลากันเห็นไหม ลบลาฆ่ารันฟันแทงกันเห็นไหม ทั้งทั้งที่พระพุทธรูปผมไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรแต่นั่นมันเป็นกลอุบายที่จะหาทรัพย์หาสมบัติเข้าตนเท่านั้นเองมันไม่ใช่เรื่อง ของศาสนา มันมันไม่มีศาสนาแล้วเพราะเพราะศาสนาคือการช่วยเหลือคนไงแต่แต่เขาสร้างตัวนี้ขึ้นมารองรับเอาเงินจากศาสนาไปก็คือว่าเอาศาสนาเป็นเครื่องมือไงเครื่องมือในการทำมาหากินทำการค้าการขายค้ากำไร หาเหล็กหาอะไรมาล้อมหล่อแล้วขายทีนี้พระนี่ก็ความเป็นพระก็อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใบสุทธิอยู่ที่บัตรประชาชน อยู่ที่ผ้าเหลืองอ่าอยู่ที่ยศยศใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยความเป็นพระอยู่ตรงนั้นไงทีนี้ พระจริงๆพระจริงๆคือผู้ให้ผู้เสียสละผู้ทานจึงไม่มีไงต้องมีใบสุทธินะต้องห่มผ้าเหลืองนะต้องปลงผมนะเอ่อต้องโน่นอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยไงทีนี้คนความเป็นพระก็เลยไปอยู่ข้างนอกตามทะบงเบียนชาวบ้านก็อยู่ตามทะเบียนบ้าน อ่าอยู่ตามบัตรประชาชนไม่ได้อยู่ที่ใจไงทีนี้ความเป็นพระ นะความเป็นพระก็เลยหมดไปศาสนาก็เลยหมดไปเมื่อไม่มีศาสนาชาวบ้านก็เป็นทุกข์ก็เดือดร้อนเพราะอะไรเพราะทำบุญไม่เกิดบุญไงเพราะมีแต่กิเลสเจอกิเลสกิเลสวิ่งมาชนกิเลสทีเนี้ยฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสียฝ่ายหนึ่งหลอกฝ่ายหนึ่งหลงไงหลอกหลงลวงกันอยู่อย่างนั้นไงมันจึงไม่ใช่ศาสนา เราจึงต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะศาสนาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการให้การละการวางการเสียสละไงนี่ ถ้าหากว่าเราขายวัตถุค้าวัตถุกันอยู่อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ขลังอันนี้ก็ดีอันนี้ก็เด่นอันนี้ก็ดังอันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะจิตใจของคนจะเหี้ยมโหดมาก ขนาดขายขนาดขายเหรียญองค์นั้นองค์นี้ยังยังเอาเชือกมาผูกคอภรรยาตัวเองได้เลยเนี่ยขนาดขายพระนั่นเนี่ยขายวัตถุเครื่องรางของขลังนะเห็นไหมเห็นไหมจิตใจจะเหี้ยมโหดมากเพราะว่าไม่ได้หล่อหลอมตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ไม่ได้อยู่ที่จิตไงแต่มันมันอยู่ที่เปลือกนอกไงอยู่ที่เปลือกนอกหาแต่เงินหาแต่ทองหาแต่ทรัพย์หาแต่สมบัติหาแต่กอบหาแต่โกอยู่อย่างงี้ไง มันอยู่ที่เปลือกนอกนี่นี่ก็ไม่ได้เคยตอบแทนบุญคุณของโลก มันติดหนี้บุญคุณของโลกเขาก็จะลำบากก็จะยากจนก็ติดหนี้ติดสินกันเต็มบ้านเต็มเมืองไงเพราะว่าอะไรเพราะไม่มีใครที่จะมา ล้างกรรมล้างเวรให้แก่เราได้เนื่องจากว่านักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสก็มีกรรมมีเวรเช่นเดียวกันไง